ครับอันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เรา test ตัว มอเตอร์การไม่เร่งรอบนะครับแต่คนละบอร์ดกันเนาะบอร์ดนู้นก็คือจะต้องเปลี่ยนมอเตอร์เนาะแต่บอร์ดนี้ก็คือ เดี๋ยวมาดูกัน เขาบอกว่าเปิดสักพักอาการเปิดสักพักแล้วตัดดับ ไฟหายหมดเลยนะครับ นี่ถ้าเพื่อนช่างไปเจออาการนี้ดูให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด test ไว้ให้นะครับ แล้วมาดูกันว่า เป็นยังไงบ้างนะครับอาการอย่างนี้อาการอย่างนี้ คิดว่า น่าจะต้อง ถ้าสมมติฐานไม่ผิดน่าจะคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับบอร์ดนะครับเดี๋ยวลองเปิด test ทิ้งไว้เลยนะครับ สำหรับตัวบอร์ดในส่วนของ Mitsubishi นะครับที่ใช้ตัวพัดลม Panasonic นะครับพัดลมที่เป็น AC Hall IC นะครับ เปิดทิ้งไว้เลยยาวไปตลอดเลยเนาะ มอเตอร์อันนี้เราไม่ได้ใส่โหลดให้นะครับก็ให้ เดินประมาณนี้ครับ ถ้าดูที่ตัวแผงนะครับก็จะมีเรื่องของการทำงานหนักอยู่ แผงก็จะมีความร้อนสะสมอยู่เหมือนกัน แต่คิดว่ายังไม่น่าจะเกี่ยวกับบอร์ดนะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเดี๋ยวเราเปิดดูว่ามันจะมีอาการดับตัดดับหรือเปล่า แต่ว่าอาการเนี้ยไม่ได้ต่อในส่วนของคอมเพรสเซอร์เนาะ ทีนี้ Mitsubishi ถ้าวายสาย เดินตามวงจรของมิตซูเลย ก็จะมีปัญหาอยู่ก็คือว่าตัว ไฟ main จากเบรกเกอร์มานะครับ ไฟ main จากเบรกเกอร์มาก็จะมาเข้าตัวคอยล์ร้อนก่อนเพื่อไป ในส่วนของอนุกรม ตัดฟิวส์ก่อนนะครับ ในกรณีที่กระแสเกินหรือว่า เกิดการลัดวงจรนะครับ ถ้า ช่างติดตั้งวายสายตามนั้นนะครับก็ อาจจะมีผลด้วยเรื่องของสายไฟที่ต้องเช็คนะครับเพราะว่าถ้าต่อแค่อันนี้อาจจะไม่เห็นผลว่ามันตัดดับไปนะครับต้องไปเช็คเรื่องของการไล่สายก่อนเพราะว่าตัวโหลดที่แท้จริงที่มันเยอะๆอยู่มันเรื่องของคอมเพรสเซอร์คอยล์ร้อนตัวนอกมากกว่าเพราะ คอยล์ร้อนตัวนอกมันจะกินกระแสเยอะนะ นี่พอถ้าเกิดสายไฟมันค่อนข้างจะ มีปัญหา มันก็อาจจะทำให้ตัวเดินไปสักพักเนี่ยพอคอมเริ่มกินกระแสแล้ว ก็เกิดอาการ ตัดหายไปเลย ถ้ามีเรื่องของสายไฟที่ชำรุดเสียหายอะไรก็ต้องไปไล่ตรงนั้นก่อนคิดว่าน่าจะเป็นอย่างเดี๋ยวเราเปิดตัวนี้ทิ้งไว้ถ้าเกิดไม่เป็นอะไรก็น่าจะต้องไปเช็คไล่ของสายไฟต่อเลย โอเค รอดูก่อนนะครับ ครับวันนี้เวลาผ่านไปเกือบวันเต็มๆนะครับตั้งแต่ตอนเช้านี้ยันเย็นแล้วเราเปิดตัวนี้ทิ้งไว้นะครับ ตัวก็โอเคอยู่นะมอเตอร์ไม่มีความร้อนนะครับผิดกับตัว ที่เป็น รุ่นที่เบิกมาเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวดั้งเดิมที่มากับบอร์ด ไม่ร้อนนะครับ แอร์ยังทำงานได้อยู่ สำหรับตัว อะไรนะ ตัวบอร์ดนะครับ บางท่านอาจจะมีคำถามว่าทำไมไม่ต่อ โหลดคอมเพรสเซอร์นะครับ จริงๆ แอร์ Mitsubishi ที่เป็น Mr. Slim นะครับตัว โหลดคอมเพรสเซอร์ไม่ได้ใช้กระแส จาก ในส่วนของ บอร์ดทางด้านคอยล์เย็นนะครับ กระแสก็จะใช้จาก main เป็นหลักเลย main ที่จากเบรกเกอร์ไปเข้าสู่ ตัว คอยล์ร้อนด้านนอกเนาะซึ่งจะมี magnetic ในการทำหน้าที่ในการ รับคำสั่งสตาร์ทจากเนี่ย จากเส้นสัญญาณ หมายเลข2เนี่ยนะครับ ไปสู่ในส่วนของ ตัว magnetic อีกทีหนึ่งฉะนั้นโหลดมันก็ ไม่ได้ มีความเกี่ยวข้องกับตัว แผงบอร์ดทางด้านในนะครับ ฉะนั้น การที่บอร์ดเดินตัวเปล่า นี่ก็เป็นการ test อย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าไอ้ที่ มีปัญหาเรื่อง ไฟตัดไฟดับทั้งหมดน่าจะเป็นที่ จากการทำงานของคอมเพรสเซอร์โหลดมันเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นก็ต้องไปไล่สายจากตัว ในส่วนของ สาย main ไฟนะครับจากโหลดคอมเพรสเซอร์มาว่าจุดต่อตรงไหนมีอาการ ขาดหรือว่าไม่แน่นหนาอะไรหรือเปล่าหรือว่ามีจุดที่ เป็นอะไรนะ หลวมอะไรประมาณนี้พอกระแสโหลดมันกินกระแสเพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้ ไฟจาก ตัวเบรกเกอร์มาในส่วนของคอยเย็นนี่มาไม่เต็มก็จะอาจจะตัดดับได้นะครับ ดับไปทั้งคอยร้อนคอยเย็นเลย บอร์ดก็จะไม่สั่งการมา อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนช่างกลับไปไล่ก่อนนะครับ เพราะว่าอาการเนี้ย ตัวบอร์ดคอยเย็นทำงานได้ปกติได้ยัน ทั้งวันเลย ทั้งวันทั้งคืนได้ <laughs> น่าจะได้อยู่นะครับ ถ้าเป็น สายสัญญาณสตาร์ทก็จะมาเข้าแค่คอยนะครับ คอยก็จะกินกระแสน้อยมากเลย ประมาณสัก 0 จุดเท่าไหร่เนี่ย ก็จะทำหน้าที่แค่เป็นตัวกดหน้า magnetic แค่นั้น ส่วนโหลดก็จะผ่านตัว หน้า contact ไปนะครับ ก็ไม่ได้มีกระแสอะไรเยอะมากมายนะครับ แล้วก็ตัว ไฟก็น่าจะจ่ายอยู่ตลอดเนาะโอเค คลิปนี้ก็แนะนำถ้าเกิดเพื่อนช่างมีอาการประมาณนี้ครับ เปิดแอร์แล้ว ตัวด้านในด้านนอกทำงานแล้วสักพักตัดดับนะครับ ให้เช็คเรื่องของเมนไฟก่อนเลยนะครับ เป็นเบื้องต้นก่อนที่จะถอดบอร์ดมาให้ ช่างซ่อมเนาะ เพราะว่าอาจจะ เป็นที่จุดต่อสายต่างๆนะครับก็ไปดูว่า Mitsubishi ปกติก็จะไล่ จากเบรกเกอร์ไปหาคอยล์ร้อนก่อนนะครับ อยู่ที่เพื่อนช่างก็ติดตั้งกันยังไงครับ ปกติก็จะมีสายไฟเข้าในส่วนของคอยล์ร้อน5เส้นเนาะถ้าเกิดเข้าแค่3เส้นนี้ต้องไล่ไปสู่จุดต่อ อาจจะเป็นช่วงกึ่งกลางระหว่างคอยล์ร้อนคอยล์เย็นเนาะจากเมนมาต่อจ้ำร่วมกันระหว่าง ช่วงที่ ออกมาจากคอยล์ร้อนคอยล์เย็นนะครับ อาจจะ ประหยัดเรื่องของสายไฟอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็อาจจะไปต่อไว้ด้านหลังอะไรประมาณนี้ ด้านภายในรางหรือว่า ด้านหลังตัวคอยล์เย็นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ โยงมาอีก2เส้นนะฮะก็จะมาเข้าคอยล์ร้อนแค่3เส้นเนาะ อาจจะเป็นเช่นนั้น เพราะส่วนมากก็จะเจอประมาณนั้น แต่ที่ถูกต้องก็คือจะต้องลากจากเบรกเกอร์มาเข้าคอยล์ร้อนก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาวนเรื่องของตัวฟิวส์เนาะ ถึงจะกลับเอา ตัวเมนไฟกลับมาเข้าคอยล์เย็นเนาะ เพื่อมา เลี้ยงวงจรในแผงเมนบอร์ดนะแล้วก็สั่งคำสั่ง หน้ารีเลย์ อ๋อ <laughs> สั่งคำสั่งไปเป็น หน้า contact นะครับ สั่งคำสั่งจ่ายไปไม่ใช่หน้ารีเลย์หน้ารีเลย์จะต้องมีรีเลย์ด้านบนบอร์ดเนาะ สั่งคำสั่งไปเป็นสัญญาณไปสู่ในส่วนของ หมายเลข2นี่เนาะแล้วก็เป็นสตาร์ทเข้าตัว magnetic ตัวด้านนอกอีกทีหนึ่ง magnetic เขาก็จะรออยู่ ซึ่งเอา main ไฟมาจ่อไว้แล้วครับถ้าเกิดกดหน้า magnetic ปุ๊บตัวคอยร้อนคอย พัดลม แล้วก็คอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานเนาะ เนี่ยประมาณนี้อันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องทำ เพื่อพอเป็นแนวทางให้กับเพื่อนช่างนะครับเวลา ไปเจอ เหตุการณ์ประมาณนี้หรือว่าประมาณนี้ก็ไล่ดูเช็คดูสายไฟก่อนเป็นเบื้องต้นเลยนะครับ โอเค อาการก็คือถ้าเกิดว่า สักพักตัดดับแล้วก็อะไรล่ะ เปิดก็ยังติดใหม่อยู่นะครับแต่เดินคอมเพรสเซอร์แล้ว กระแสมันก็จะเพิ่มขึ้นหรือไม่งั้นก็ลอง ตั้งโหมดไปที่โหมดพัดลมก่อนดูว่าเดินได้ปกติได้นานหรือเปล่า ถ้าปกติได้นานก็แสดงว่า ตัวกระแสมันไม่ได้กินเยอะก็น่าจะมีปัญหาเรื่องสายไฟเป็นเบื้องต้นนะครับเพราะว่าเวลาคอมทำงานจะอยู่ในโหมด ความเย็นนะครับ มันก็จะทำให้กระแสเพิ่มขึ้นแล้วก็ ไฟไหลเดินไม่สะดวกถ้ากระแสเพิ่มนะครับโอเคประมาณนี้นะครับไปลอง พอเป็นแนวทางเนาะ คลิปนี้สำหรับการตรวจเช็คเบื้องต้นประมาณนี้ไม่มีปัญหาอะไรกับเมนบอร์ด ถ้าเจออาการนี้ ต้องไปไล่เมนเป็นหลักนะครับโอเคลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ ครับคลิปวิดีโอนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับก็ฝากท่านผู้ชมตลอดจนเพื่อนช่างนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับในส่วนของช่องก็จะรวมอยู่ในช่อง NP GROUP 1 ใน youtube.com นะครับ ในส่วนของเพจก็จะแยกออกไปเป็น NP Air and Engineering นะครับ NP Design and Electric นะครับแล้วก็ NP City Solar and Car Facebook Page นะครับแล้วก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งออนไลน์ในส่วนของร้านค้าเราครับ NP Shop ใน lazada.com นะครับแล้วก็ NP Air Spare Part ใน shopee.com นะครับ สุดท้ายนี้ก็ลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของทางทีมงานนะครับวันนี้สวัสดีครับ